ครับวันนี้ผมขอมาชี้แจงนะครับ กับผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์รวย มีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาหาผมนะครับ ว่าใช้ซุปเปอร์รวยแล้วนะครับ ต้นยางก็ดำน้ำยางก็เหม็นออกตามโฆษณาเลยนะครับทำให้ ต้นยางเป็นราหน้ายางตายนึ่ง โทรมาต่อว่าผม ผมก็เลยโทรกลับไปคุยนะครับ คุยแต่เริ่มแรก ลูกค้าซื้อมาจากไหนใช้ถูกวิธีไหมนะครับ สุดท้ายซื้อมาจาก Lazada ผมก็เลยงง สินค้าซุปเปอร์รวยเราเราไม่เคยจำหน่ายใน Lazada ใน Shopee นะครับ เราขายเฉพาะในเพจเท่านั้น ผมเลยให้ลูกน้องสั่งซื้อใน Lazada มาหนึ่งขวด Shopee มาหนึ่งขวด ของปลอมครับ ผมไม่การันตีนะครับ ถ้าคุณซื้อใน Lazada Shopee ใครๆก็เอาไปขายได้ใน Lazada Shopee คุณเคยสังเกตไหม ซื้อของใน Lazada Shopee ไม่ตรงปกเลยนะครับ ดูปกดูของดูอะไรสวยงาม แต่ส่งมาถึงบ้านนะครับโอ้โหไม่ได้เรื่องทิ้งใช้ไม่ได้ เพราะเขาไม่เคยมีการตรวจสอบ แต่ถ้าคุณซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมเชื่อว่าของดี เขามีการตรวจสอบในการผลิตในการจัดส่งคุณภาพสินค้ากว่าจะมาวางขายในเซเว่นได้ แต่ใน Lazada ผมไม่เคยเอาไปจำหน่าย และรบกวนอย่าใช้นะครับ อย่าซื้อ อย่าไปสนับสนุนของปลอม ของแท้ต้องในเพจเท่านั้น ผมย้ำอีกทีนะครับ ของแท้ต้องในเพจเท่านั้น ผมรับประกันเฉพาะในเพจเท่านั้น ลูกค้าเจอมาเยอะเลยนะครับ ใน Lazada ใน Shopee อาจจะขายถูกกว่าหรือขายเท่ากันก็แล้วแต่เทคนิคเขา แต่ของแท้ต้องในเพจเท่านั้น นะครับ ผมถึงรับประกัน เฉพาะของปลอมตามท้องตลาดก็เยอะแยะอยู่แล้วนะครับ ไอ้คนทำปลอมมันก็ทำเก่งซะเหลือเกิน ปลอมในขายออนไลน์ ปลอมในทางท้องตลาด ปลอมในร้านค้าร้านนั้นไปเสนอเขาถูกๆ สินค้ามันดี มันยอดขายดี ทำของปลอมไปเสนอร้านค้าถูกๆ ใครจะไม่เอา และใครจะคิดว่าเป็นของปลอม ทำเหมือนมากครับ ทำเหมือนทุกอย่าง ทุกวันนี้ ขอร้องชาวสวนยางนะครับ อย่าซื้อใน Shopee Lazada และในร้านค้าทั่วไป ถ้าอยากได้ของแท้ที่มีประกัน นะครับ ซื้อในเพจเท่านั้น การซื้อขายก็ง่าย คุณพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีแอดมินคอยตอบปัญหา หรือก็แล้วก็ขอที่อยู่ขอชื่อนามสกุลเบอร์โทรแค่นั้นครับ สินค้าส่งถึงหน้าบ้านคุณเลย สะดวกสบายและค่อยจ่ายเงิน ผมขายในเฉพาะเพจเท่านั้นของแท้ ผมย้ำอีกทีนะครับ ผมไม่เคยขายใน Lazada Shopee อย่าไปซื้อลูกค้าโดนมาเยอะนะครับ รบกวนแค่นี้ครับ ขอให้ซื้อในเพจเท่านั้น ผมยืนยันผมขายในเพจเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ